ครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ เอฟ ซี คนเก็บเบอร์สุขุสุคนครับวันนี้สิ พามาหาเห็ดปวกตาบครับแต่ว่า ก่อนจะหาเห็ดปวกตาบเราจะเอาเสือเห็ดนะครับเนาะ เห็ดละโงกครับ ลงใต้ต้นยางนาก่อนครับต้นยางนาต้นนี้กับประมาณ ให้เติมแล้วพี่น้องปีกว่าๆแหละครับ เราก็ใส่เกลือนะครับตัวนี้เห็ดเผิงต้นใหม่ครับก็สิใส่ลงไปน้ำกัน เป็นเสือเห็ดละโงกเนาะครับเนาะ เราเก็บมาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องมาตาพาชนะใดครับ เมื่อนี้ก็เป็น เมื่อวันที่เจ็ดนะครับเนาะเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ก่อนอื่นกะฝากขอให้พี่น้องนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็กดคอมเมนต์เนาะพี่น้องฝากคอมเมนต์น้ำครับ จิตจิตลงเลย สามหลุมนะครับเนาะ ตาเขาก็เริ่มเปื่อน ใส่เสื้อสดเลยพี่น้องเพิ่นมามันจังเกิดดีกว่าครับ จังแนวไรล่ะ เป็นการทดลองเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าไอ้เห็ดผอนะครับมันออกแล้วครับ ผมทำบ่ได้ปลูกไอ้แบบว่าเป็นสวนใหญ่ๆคือเพิ่นปลูกย้ายไปน้ำปลาข้างบ้านเนาะครับเนาะหมองเราต้นสองต้นครับอยู่นี่มีสองต้นนะครับเนาะ นี่ครับต้นหนึ่ง แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่นี่ครับพี่น้อง นะครับเริ่มใหญ่แล้วไปบ้านครับไปเก็บเห็ดกันครับ ดอกแรกแหกมันครับพี่น้องอยู่นี่มีสองดอกนะครับเนาะ เอ็ดบกตาบครับ ดอกง่ายเลย นะครับดอกที่สอง นะครับเป็นตูมเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าสิบ่กินได้พี่น้องว่าสิดึงเอาโลด ดึงบ่ได้ครับ ไปหากันอีกครับ ดอกแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวตัดนะครับเนาะ ถอดเอาเลยครับ นี่ดอกนี้ก็ส่วนมันหัก นี่ตุปุอยู่ครับ เพิ่นจะไม่ค่อยติดขี้ดินเนาะครับพี่น้องเพิ่นจะบ่อยู่เลิกครับ อยู่ข้างๆอยู่ข้างโพน นะครับ ตัวนี้ตัวบานเพิ่นนะครับเนาะ ดอกสองดอกครับ โอ้ดอกแบบใหญ่ ดอกเพิ่นรุดพี่น้อง อึ๊บ บานเพิ่นนะครับเนาะ ครับเห็ดปวกตาบ ดอกน้อยแห้ง นี่ลึกๆพี่น้อง ปวกดอกเดียวพี่น้อง ครับ เท่าละ เท่าละพี่น้อง มีสองดอกแต่ดอกเดียวครับ นี่ครับผลงานของเราครับผม ไม่ทราบมีอะไรพี่น้อง พอได้แกงอยู่ครับ พี่น้องมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นี้ด้วยครับพี่น้อง เพื่อจะฝากคลิปต่อไปนะครับเนาะ มือหน้าคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ ไปครับ